ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ เสือเรียงห้านัด จอมขมังเวทสุดโหดเมืองนนท์ นำมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน หากจะย้อนกลับไปก่อนปี 2499 ชื่อของจำเรียงปางมณี แทบไม่มีใครรู้จัก แต่หากจะเอ่ยถึงเสือเรียงห้านัด แห่งบางแม่นาง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี น้อยคนจะไม่รู้จักเขา ในฐานะที่เป็นจอมโจรขมังเวท ผู้ก่อคดีอย่างอุกอาจ ท้าทายกฎหมายบ้านเมือง โหดเหี้ยมไร้ความปราณีต่อเหยื่อ และรอดพ้นเงื้อมมือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปได้ ราวกับปาฏิหาริย์ นี่เองจึงกลายเป็นที่มาของฉายา เสือเรียงห้านัด จอมโจรขมังเวทแห่งเมืองนนท์ จำเรียงจะเกิดปีไหน วันอะไร ไม่ปรากฏหลักฐานให้ติดตามค้นหาได้ แต่เขาเป็นลูกของพ่ออุ่มและแม่ทิมปางมณี ณ บางเชือก อำเภอตลิ่งชัน จังหวัดนนทบุรี เขาเติบโตอยู่ที่นี่จนกระทั่งอายุได้ 23 ปี พ่อและแม่ย้ายจากบางเชือกไปลงหลักปักฐานที่บางแม่นาง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี แต่จำเรียงไม่ได้ย้ายตามไปด้วย เพราะเขาไปหลงติดพันกับหญิงสาวคนหนึ่ง ความรักของจำเรียงกับสาวบางเชือกมีอุปสรรคนานับประการ โดยญาติผู้ใหญ่ไม่ชอบชายหนุ่มที่มีฐานะต่ำต้อยกว่า ถึงกับกีดกันไม่ให้คบหา บางครั้งก็ดูถูกเหยียดหยามเอาอย่างเจ็บแสบ จำเรียงเองในวัยหนุ่มแน่น ดูเหมือนความอดทนอดกลั้น ดูจะมีอยู่อย่างจำกัด ไม่นานเขาก็ตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่น ด้วยการใช้ปืนพก ยิงยายของหญิงสาวผู้เป็นที่รักจนเสียชีวิต จำเรียงถูกจับศาลตัดสินจำคุก 20 ปี แต่หลังจากชดใช้กรรมในแดนกำแพงกรรมได้เพียง 7 ปี ก็พ้นโทษออกมา จำเรียงกลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่บางใหญ่ ทำมาหาเลี้ยงชีพ จนมีเมีย2 คนกับลูกอีก 8 คน ด้วยการต้มเหล้าเถื่อนขาย ธุรกิจผิดกฎหมายนี้ แลกมาด้วยการจ่ายอากรบ่อนเบี้ยให้กับเจ้าหน้าที่ที่นอกแถว ที่บ้างก็มาขอเหล้าบ้างเงินบ้าง แล้วแต่ความต้องการณขณะนั้น แม้บางครั้งบางคราเกิดข้อหาหมั่นไส้ก็จับเอาดื้อๆ เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนความชินชา กลายเป็นสุดจะทานทน จำเรียงหันมาจับปืนอีกครั้ง เพียงแต่เหยื่อคมกระสุนของเขาครั้งนี้เป็นถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมือง นับตั้งแต่จัดการกับเจ้าหน้าที่คนนั้น วิถีชีวิตของจำเรียงก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขาระเห็จออกจากบ้านอย่างคนมีชนักติดหลัง แล้วรวบรวมสมัครพรรคพวกออกปล้นจี้ชาวบ้าน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พร้อมกับคำนำหน้าชื่อใหม่ จากจำเรียงเป็นเสือเรียงแทน เสือเรียง ใช้ปืนบาเรตต้าเป็นอาวุธประจำกาย ก่อนปล้นเขาจะยิงปืนขึ้นฟ้า5 นัด เป็นการเบิกฤกษ์ และก่อนพาพวกถอยหนีก็จะยิงขึ้นฟ้าอีก5 นัด จนได้รับขนานนามในเวลาต่อมาว่า เสือเรียง5 นัด กลางดึกวันที่ 10 ธันวาคม 2499 ราตรีเงียบสงัด ผู้คนหลับไหลอยู่ในนิทรารมณ์ มีเพียงเสือเรียงกับสมุนที่ตื่นขึ้นมาวางแผนปล้น บ้านของเซียมเง็กแซ่โซ ตำบลบางแค อำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรี คหบดีแห่งคลองภาษีเจริญ เสียงปืนที่ดังกึกก้องกัมปนาท5 นัดติดต่อกัน เป็นสัญญาณให้สมุนโจร ถือฤกษ์บุกปล้น ขณะเดียวกันก็ปลุกให้เหยื่อตื่นจากภวังค์ แต่ไม่ว่าเสียมเง็กแซ่โซและประสานกลิ่นบัวจะพร่ำวอนร้องขอชีวิตสักเท่าใด เสือเรียงและสมุนก็หาได้ปราณีไม่ เขากระหน่ำทั้งสองเสียชีวิตแล้วกวาดเอาทรัพย์สินไปกว่า10,000 บาท ก่อนถอยหนี เขาไม่ลืมที่จะยิงปืนขึ้นฟ้าเหมือนเป็นการบอกลาอีก5 นัดปิดท้าย การปล้นครั้งนี้ส่งให้ชื่อเสียงด้านลบของเสือเรียงขจรขจายไปทั่ว ความเดิมยังไม่ทันคลี่คลาย ความใหม่ก็เกิดขึ้น เมื่อเสือเรียงนำสมุนบุกปล้นชาวบ้าน และปลิดชีวิตเจ้าบ้านตายลักษณะเดียวกันกับเซียมเง็กไม่มีผิดเพี้ยน ที่สำคัญ บ้านเกิดเหตุอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเซียมเง็กเลย พฤติกรรมโหดเหี้ยมไร้ความปราณี แม้เหยื่อจะยอมจำนนเช่นนี้ เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ต่างตีพิมพ์ข่าวสร้างความหวาดผวาไปทั่วทุกหัวระแหง ของจังหวัดธนบุรี ร้อนถึงพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจ เรียกตำรวจ4 สน.ได้แก่สน.บางขุนเทียน สน.ท่าข้าม สน.หลักสอง และสน.ภาษีเจริญ ให้เร่งปราบจอมโจรรายนี้ให้ได้โดยเร็ว การติดตามค้นหาแหล่งกบดานของเสือเรียงและพลพรรค เป็นไปอย่างยากลำบาก โดยเฉพาะที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ปราศจากวี่แววของเสือร้าย กระทั่งผ่านไป2 สัปดาห์ ตำรวจจึงได้เบาะแสหนึ่งถึงแหล่งหลบซ่อนตัวณกระท่อมกลางสวนผลไม้ลึกเข้าไป จากจุดที่เสือเรียงพาพวกบุกปล้น2 ครั้งหลัง ในเขตตำบลหัวกระบือ อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี บ้านของญาติที่เสือเรียงเคยอาศัยในวัยเด็กนั่นเอง นอกจากความโหดเหี้ยมไร้ความปราณีปราศัยแล้ว เสือเรียงยังขึ้นชื่อ ในด้านยิงปืนแม่นด้วย ดังนั้นก่อนการปิดล้อมจับกุมตำรวจจึงต้องวางแผนอย่างรัดกุม ตำรวจจาก4 สน.รวม100 นาย โอบล้อมกระท่อมตั้งแต่เที่ยงคืน แล้วซุ่มดูอยู่จนสว่าง เพื่อประเมินดูฝ่ายตรงข้ามว่ามีกำลังมากน้อยเท่าไหร่ สุดท้ายก็ได้รู้ว่าในกระท่อมนั้น มีเพียงเสือเรียงกับเสือสิริสงวนพันธ์ ลูกสมุนคนสนิทเพียง2 คนเท่านั้น เช้าตรู่ สิบตำรวจเอกปลอดจันงามตำรวจบางขุนเทียนวัย 42 ปี ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เจรจา แต่อนิจจาเรื่องยังไม่ทันไปถึงไหน สิบตำรวจเอกปลอดก็ถูกปลิดชีพต่อหน้าต่อตาตำรวจนับร้อยนาย ที่โอบล้อมอยู่ กระสุนจากปืนบาเรตต้า5 นัด พุ่งออกจากปากกระบอก ตรงเข้ากลางลำตัวสิบตำรวจเอกหนุ่ม จนเสียชีวิตทันที พร้อมกับการเปิดฉากระดมยิงใส่กระท่อมเล็ก เกิดการยิงตอบโต้อยู่พักใหญ่ เสียงคมกระสุนแหวกอากาศดังระงมกลางสวนผลไม้10 นาทีผ่านไป นอกจากความตายของสิบตำรวจเอกปลอดแล้ว ยังมีเพื่อนตำรวจอีกเกือบ100 นายได้รับบาดเจ็บ หลังการดวลปืนจบลง ตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่ ไม่ปรากฏร่องรอยของจอมโจรทั้งสองคนเลยแม้แต่น้อย จากการปะทะกลางสวนผลไม้บางขุนเทียนแล้ว ยังมีการปะทะกันระหว่างตำรวจกับเสือเรียงอีกหลายครั้งหลายครา แต่เสือเรียงก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ทุกครั้งคราเช่นกัน ทิ้งความสูญเสียให้กับฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมือง โดยมีอย่างน้อย3 ครั้ง ที่ตำรวจเพลี่ยงพล้ำสังเวยชีวิต ให้กับกระสุนเสือเรียง สมัยนั้นหนังสือพิมพ์สารเสรี ลงข่าวเกี่ยวกับความน่าสะพรึงกลัวของเสือเรียงแทบทุกวัน ขณะเดียวกันก็มีตำรวจหลายนายออกมายืนยันบนหน้าหนังสือพิมพ์ ถึงความแม่นยำในการยิงปืน ปาฏิหาริย์และเวทมนต์คาถาของเสือเรียง หนักสุดถึงกับหายตัวไปต่อหน้าต่อตาก็มี กระสุนปืนทำอะไรไม่ได้เลย บรรเจิดเปลี่ยนเชาอายุ 79 ปี ชาวบ้านบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ระบุว่า ครั้งหนึ่งหนังสือพิมพ์ได้นำเสนอข่าวหลวงพ่อเต๋คงทอง เกจิดังจากนครปฐมออกมายืนยันว่าเสือเรียงสามารถหายตัวไป ยิ่งทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเสือเรียงมากขึ้นไปอีก แม้ชาวบ้านจะปักใจเชื่อในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ธรรมชาติ แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเชื่อว่าเสือเรียงเพียงแต่ยิงปืนแม่น และหลบหลีกเอาตัวรอดได้เก่งเท่านั้น ทำให้รอดพ้นจากการจับกุมมาได้ตลอด ดังจะเห็นได้จากเสือเรียงถูกวิสามัญในเวลาต่อมา หลังจากตำรวจจับตาย เสือสิริลูกสมุนคนสนิทแล้ว 16 เมษายน 2500 ตำรวจสืบทราบว่า เสือเรียงกบดานอยู่ที่บ้านอาจารย์ศักยันต์ผู้หนึ่งในอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ กำลังตำรวจกว่า 100 นาย ตรงเข้าปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าวเอาไว้ สังเกตเห็นชายฉกรรจ์ 3 คนอยู่ในบ้าน หนึ่งเป็นอาจารย์เจ้าของบ้าน เสือเรียง ส่วนอีกคนไม่ปรากฏว่าเป็นผู้ใด ทันทีที่รู้ตัวว่าถูกปิดล้อม เสือเรียงดับตะเกียงเจ้าพายุ กระโดดออกหน้าต่าง ลงเรือพายหนีไปทางคลองแม่ประเสือ ซึ่งเป็นคลองลัดระหว่างคลองเสือตายกับคลองอ้อม ตั้งใจมุ่งออกคลองเสือตาย เพราะเป็นคลองใหญ่ แต่เสือเรียงหารู้ไม่ว่ามัจจุราชกำลังจ้องคอยอยู่แล้ว อีกอย่างนอกจากเลิกปล้นสะดมแล้ว เขาคงห่างเหินจากการดูชะตาชีวิตตัวเอง ดังนั้นหลังจากลงเรืออีแปะได้ไม่นาน เสือเรียงก็ถูกคมกระสุนจากพลตำรวจพุ่มทิมเจริญ เสียชีวิตอยู่บนเรืออีแปะนั่นเอง สภาพศพเสือเรียงกำปืนบาเรตต้าคู่กายเอาไว้แน่น กระสุนอีกจำนวนมาก ข้างเอวปรากฏปืนออโตเมติกเขา 9 มม กระสุนเต็มแมกกาซีน บนผมเหน็บหวีอยู่หนึ่งอัน บริเวณคอแขวนพระเครื่องกว่า 20 องค์เป็นพวงใหญ่ นับจากวันนั้นชื่อเสียงของเสือเรียงก็สูญหายไปทุกวินาทีที่เวลาล่วงผ่านไป สิ้นไหลด้วยปืนเจ้า บรรเจิดเปลี่ยนเชาเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีคนเคยแต่งเพลงเกี่ยวกับทุ่งบางพลี เนื้อบางตอนว่า บางพลีเมื่อก่อนเคยมีเสือร้าย บัดนี้มันก็วอดวายสิ้นลาย ซึ่งเสือร้ายในที่นี้หมายถึงเสือเรียงห้านัด หรือจำเรียงปางมณี ที่ถูกตำรวจบางพลีปลิดชีวิตไปเมื่อปี 2500 พลตำรวจพุ่มทิมเจริญ ใช้อาวุธประจำกายเป็นปืนเล็กยาวบรรจุเองแบบ 66 ซึ่งคนสมัยเก่ารู้ดีว่าเป็นปืนโบราณ หรือเรียกกันติดปากว่าปืนเจ้า เคยผ่านการทำพิธีรดน้ำพระพุทธมนต์หลวง หลังจากสั่งซื้อมาจากต่างประเทศ ในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 ทำให้เชื่อกันว่าปืนชนิดนี้มีพลานุภาพ สามารถยิงทำลายขุนโจร ที่มีคาถาอาคมลงอักขระของขลังได้ชะงัดนัก สาเหตุที่มีการประกอบพิธีรดน้ำพระพุทธมนต์หลวง โดยรัชกาลที่ 6 ทรงประกอบพิธีด้วยพระองค์เอง ก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารไทย ที่จะถือปืนชนิดนี้เป็นปืนประจำกาย เข้ารณรงค์สงครามยุโรป สำหรับท่านที่อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว และคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ